เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกชนะเอฟเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชื่นชมอเลฮานโดรกานาโชและคอบบีไมนูเป็นพิเศษหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่บุกไปชนะเอฟเวอร์ตัน 3-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกยิงของกรานาโชอาจเป็นประตูแห่งฤดูกาลได้เลยการต่อบอลขึ้นมาก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้การจบสกอร์เลยผู้เล่นแนวรุก3คนของเราทำประตูได้นั่นข้อสิ่งที่เราต้องการเพราะมันจะช่วยเราในฐานะทีมส่วนลูกจุดโทษ คุณจะเห็นว่าบรูโน่ประเมินเพื่อนร่วมทีมของเขาว่าต้องการประตูนั้นแรชฟอร์ดเขามีความมั่นใจในตัวแรชฟอร์ดซึ่งเป็นคนที่ยิงจุดโทษได้ดีซึ่งในฐานะทีมคุณต้องการความเป็นผู้นำและการสนับสนุนซึ่งกันและกันแบบนี้ ส่วนข้อบีไมนูเรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเราต้องพัฒนานักเตะเด็กๆต้องสมควรได้รับมันเจ็บปวดสำหรับเราเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงปรีซีซั่นแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วเขาเป็นเด็กดีเป็นผู้ใหญ่มากเขาแสดงให้เห็นแล้วในวันนี้